โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ในคลิปนี้ตอนเมื่อวานเราทำไอ้สร้างเป็นตัวเราของ zioGAMER ในคลิปนี้ผมจะมาสร้างตัวเราเป็น dark zioGAMER ครับ ก็ไปอยู่กับไอ้เป็นตัวปลอมตัวเรานะครับผม ก็ไปเจอกับไอ้พวก Dark Physical กับไอ้พวก Dark Rider นะครับผม ก็เป็นตัวปลอมเป็นตัวเรานะครับผมที่เราที่จะสู้กับมันนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะสร้างก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้กำลังใจให้ทำคลิปนะครับผม โอเคครับ ไม่ต้องรอคำเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในไอ้นี้แอปนี้ก่อนนะครับ ดวงตาก็จะเป็นตาสีแดงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมต้ม เอาละครับ แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้ก่อนแล้วกันทรงผม ก็ทรงผมก็จะเป็นผมสีม่วงนะครับผม ก็จะได้เป็นตัวเรานะครับผม ก็เป็นตัวเรา ตัวเราเป็นตัวปลอมนะครับผม ผมของมันก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ วัด อัดวัด ก็เป็นทรงผมเป็น สีม่วงนี้ครับผม อ่ะ ทรงผมก็เป็นสีนี้ครับผม ก็จะเป็นตัวปลอมเป็นสีม่วงเข้มไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจะไม่มีนะครับ โอเคครับ จะเป็นนูนตานะครับผม จะเป็นตาสีแดงนะครับ ตาสีแดงอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เอาเป็นตาที่ นี่มั่งเป็นตาสีแดงนะครับผม เอาไปใช้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจะ มีความครับ แล้วก็ตรงนี้คิ้วนะครับผม ตรงนี้คิ้วก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้คิ้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปลอมตัวเรานะครับผม ก็จะเป็นพวก dark zioGAMER นะครับ ที่ไปอยู่กับไอ้พวกไอ้ Dark Physical กับไอ้ Dark Rider นะครับผม โอ้ยครับ เดี๋ยวผมจมูกไม่ต้อมแล้วก็ปากด้วยนะครับผม ปากก็จะดูให้ มันจะโหดมากนะครับผม แล้วก็ไอ้หูฟังของมันนะครับนี่ มันจะได้ประมาณนั้นนะครับผม ตกแต่งก็ไม่ต้องตกแต่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ไอ้ dark zioGAMER มันต้องมีรอยนี้นะครับผม ไม่เอาเว้ย เอาจะเอาเป็น ไอ้ที่ปิดปากนี้ก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย เอาเป็นที่มากที่สุดก่อน นี่ นี่นะ มันจะเป็นที่ปิดปากสีดำมันเหมือนเราครับผม ที่เป็นตัวปลอมตัวเรานะครับ จากนั้นก็จะเป็นไอ้อะไรวะ ตกแต่ง ไม่ต้องก็ได้เว้ย แล้วก็เป็นสี ไอ้เสื้อของมันก็เป็นเสื้อนี้ครับผม ย้อนไปที่ตรงนี้ครับ ถ้าใครอยากจะใส่พวกตัวเรานะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะครับผม จะวางใต้คลิปด้านล่างนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็ยังขาดไม่ได้เราต้องตกแต่งสักนิดนึง ตัวก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เอาเป็น สีนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่วัด อ่ะ อาจจะใกล้ไอ้ นี่ นี่นะจะได้ประมาณนั้นครับผม เรียบร้อยก็จะเป็น dark zioGAMER นะครับ ก็เป็นตัวร้ายนะครับ ก็เป็นตัวปลอมตัวเรานะครับ ที่มาสู้กับเรานะครับ แล้วก็ต่อยมันแล้วก็อะไรก็เรียกอาวุธต่างๆไอ้พวก Dark Rider ก็เรียกอาวุธมาปุ๊บฟันดาบแล้วก็ปุ๊บเราสู้ไม่ไหวนะครับผม แล้วก็ ทำการกดไปที่ตรงนี้นะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในไอ้ ZArchiver ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในรูปนี้นะครับ วัดกดผิดโทษครับโทษครับกดผิดกดผิด ไปที่ ZArchiver นะครับ แล้วก็ทำการตามหารูปนะครับผม นี้ครับ เอาไม่มี เดี๋ยวหาอีกทีดิ อาจจะอยู่แถวนี้นะครับ เอาไม่มีนะครับผม อาจจะอยู่แถวไหนสุด อยู่ที่นี้อยู่นี่ครับ แล้วก็ทำการวางนะครับ ไปที่ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการวางนะครับ เสียบเรียบร้อย แล้วก็เข้าไปใน ฟีเจอร์นะครับผม เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยนะครับผม นี่ไงก็เข้ามาแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวสักครู่แป๊บเดี๋ยวแป๊บยังไม่ใกล้ที แป๊บเดี๋ยวนะผม เพราะว่าลูกไอจะเป็นลูกของไอ ที่เมื่อกี้เราสร้างไปเมื่อกี้ นี่ วางใหม่อีกทีนึง ยังไม่เห็นเลย ไว้อีกทีดิ ไว้อีกทีนึง อ๋อวางแล้วอ๋อแล้วก็อ๋อแป๊บเดี๋ยวนะครับผม เพราะว่าจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม เอาออกก่อนแล้วก็เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง เข้าไปใหม่ อ้าวเดี๋ยวขอเข้าไปอีกทีนึงเพราะว่า มันจะไม่ซ้ำนะครับผม แป๊บเดี๋ยวนะครับสักครู่ แป๊บเดี๋ยวนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม วัดกดผิด อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเรา กดจะซ้ำนะผมกดที่ตักนะครับ จากนั้นก็ทำการวางตรงที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลย ว่าใช่เมื่อกี้วางอยู่ตรงไหน มันจะวางตรงนั้นนะผม เดี๋ยวขออีกทีนึงเพราะว่ายังเข้าไม่สำเร็จนะผม นี่ อ๋อมันไม่ได้อยู่ในรูปเพราะว่ามันวางที่ ZArchiver จริงด้วยโอ้โทษทีอาจจะวางที่ ZArchiver ตรงใน รูปโปรไฟล์นะครับ อาจจะวางตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะวางตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับจากของไอตัวปลอมเป็น Dark ไอ zioGAMER นะครับ ก็เป็นตัวร้ายที่อยู่ในตัวปลอมที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็มันไม่ใช่สร้างมาเป็นอาร์เตโร่นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะผมขอสำหรับคลิปนี้ก็ไปเจอกันใหม่ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ